ครับหน้าให้นี่รถไถก็ลงบ่ได้ครับ เอาอีแตกมาอีแตกรถไถหน่อยมากอะไถบ่ได้ ตรงสี่ครับนะ เอารถเกี่ยวมายำ มัดแท็กยางใส่ท้ายเลย แค่ยำไปเรื่อยครับ ถ้ารถเกี่ยวก็ได้ติดเพราะรถเกี่ยว ยำพอได้ดำได้จักหน่อย มันลมนะครับเอารถไถมาจากขั้นกับติดเบิด นี่เลยรถเกี่ยวยำมาเลย รถเกี่ยวกับถือหนักขึ้นกัน เอาแท็กยางมัดใส่ท้ายแล้วแก้ไปเลยครับ พอลูบๆที่ตมลูบหญ้าลงหน่อย